พาพี่น้องเดินทางเข้าตลาดครับพี่น้อง มื้อนี้วันอังคาร พอดีไปเบิ่งไปชมซื้อของนำตลาดนัดเนาะพี่น้อง ก็หลายมื้อหลายวันแล้วบ่ได้ออกเดินทาง เนื่องจากเกิดฟ้าเกิดฝนเนาะพี่น้องเนาะ มีพายุเข้ามาฝนตกเกือบทุกมื้อทุกวัน พอดีมื้อนี้อากาศปลอดโปร่งสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ ปลอดโปร่งแจ่มใสสบายดี ก็เลยพาพี่น้องออกมาหาเที่ยวชมตลาดครับพี่น้อง เบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ออกมาตลาดนัดครับ มื้อนี้วันอังคารเนาะ ก็วิ่งผ่านออกมาหน้าสวนสาธารณะประจำอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี อันนี้ล่ะพี่น้อง มุ่งหน้าตรงขึ้นมาทางด้านข้างของสวนสาธารณะแหละครับพี่น้อง ฝั่งขวามือเป็นสวนสาธารณะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ถ้าตรงไปก็เป็นหออำเภอครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายออกมา มุ่งหน้าตรงไปก็เป็นตลาด ตลาดสดก็ว่าได้พี่น้อง ตลาดประจำตัวอำเภอ ตลาดเทศบาลเนาะ แต่ว่าสิพาพี่น้องเลี้ยวขวาออกไปทำธุระที่ร้านสะดวกซื้อก่อน เพื่อว่าไปกดเอาสิ่งที่ไปแลกเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งไปจับจ่ายซื้อของ กดตู้ ATM ก่อนเนาะพี่น้อง มุ่งหน้าตรงไปที่ร้านสะดวกซื้อนะครับพี่น้อง มุ่งหน้าตรงไปออกมาก็เป็นอนุสาวรีย์เนาะพี่น้องเนาะ วีรชนคนกล้า หรือว่าทหารกล้าล่ะครับพี่น้อง ประจำตัวอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี เป็นอนุสาวรีย์เนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าตรงไปเพื่อสิไปร้านสะดวกซื้อ แต่ว่าถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นที่ไปได้ไกลพี่น้อง ต่อเขตอำเภอ ต่อเขตจังหวัด มุ่งหน้าตรงไปสามารถวิ่งเลาะริมโขงได้สบายพี่น้อง ฝั่งโขงพุ้นละฮอดเมืองเลยได้สบายเลย ปากชมเชียงคานได้สบายเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับถนนเส้นนี้ ท่านใดที่แวะมาเที่ยวก็สามารถไปได้มาได้ ถึงร้านสะดวกซื้อแล้วพี่น้อง ได้โอกาสพอดีทำธุระ ทำ